Hey, hey, hey. See you. Come on in, let's go. Yeah! Let's go! All right, all right, okay.
สีแดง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 
สี
สีอะไรพี่
น้ำเงิน
โอ้โหสีน้ำเงิน
ทำอะไรกันอยู่อ่ะ ถ่ายแล้วนะ
อ้าวถ่ายแล้วเหรอ
อ้าวหายแล้วเหรอพี่ โอ้
สวัสดีครับโอกี้โอกี้ครับผม
สวัสดีครับส่วนผมฟิล์มฟิล์มฟิล์มครับผม
พี่ฟิล์มครับ
ครับผม
เมื่อกี้เราทำอะไร
จับเพื่อแบ่งสีไปแข่งกีฬาครับผม
แข่งกีฬาใช่ไหม
ครับผม
ภาคไฟ
ครับ
แล้วเมื่อกี้อยู่คนละสีกันแล้วอ่ะ
โอ้โหเสียดายมากครับพี่โอ
โอ้โหจะร้องไห้เรายังรักกันอยู่ไหม
ใช่ครับพี่อะไรอย่างนั้นก็อยู่
อย่ามาใกล้เลย
โอ้โหทำไม
ศักดิ์ศรีเลยโอ้โหแบบเดี๋ยวจะชนะเลยสีน้ำเงินจะพาสีน้ำเงินชนะเลย
โอ้ครับผม
โอ้โหและข่าวแรกใช่ไหมข่าวที่ฮอตมากเลยในปีนี้นะครับผมจะเป็นข่าวอะไรไม่ได้นอกจากข่าว
ทำบุญภาคไฟครับผม
ครับผม
ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 12 มกราคม 2557 นั่นเองครับผม
ในตึกกิจกรรมจะเป็นยังไงบ้างนะ
ครับในกิจกรรมตอนเช้าจะเริ่มตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปครับผมจะมีการเจริญพระพุทธมนต์สาย 2
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ละมีการเจริญพระพุทธมนต์และรับประทานอาหารร่วมกันของพี่น้องภาคไฟนะครับผม
ครับผมแล้วปีที่แล้วได้มาไหม
ไม่ได้มาครับผม
บอกตรงๆว่าพลาดมากเลย
ครับเป็นยังไงบ้างครับพี่โอ
โหอาหารเลี้ยงอย่างดี
ครับ
มีทั้งลาบมีทั้งแกงเขียวหวานโอ้โหมีทั้งยำมีปลาทอดด้วยบอกตรงไม่มาพลาด แบบมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะเลยทีเดียว
ใช่ไหมครับพี่โอ
ถูกต้อง
ครับผมส่วนกิจกรรมในภาคบ่ายจะเริ่มตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับผม
ถูกต้อง
และก็กิจกรรมมีอะไรบ้างครับพี่โอ
ก็โหปีที่แล้วก็จะมีการแข่งขันกีฬานะครับผมสร้างความสัมพันธ์นะผมในภาคบุคลากรในภาคแฟนเองนะครับผมก็จะมีกีฬาฟุตบอลมีแชร์บอลนะครับผมมีวิ่งกระสอบและที่เด็ดของเราชักเกยอร์นะครับผม
ครับผม เจะกระแดดแดด
ปีที่แล้วนะครับผมที่เป็นที่ฮือฮามากเลยสำหรับผู้เล่นทรงคุณค่าหรือ
ครับผม
MVP ของเรานั่นแก่อาจารย์โชคชัยนะครับผม
โชคชัยเรานั่นเองนะครับผม
ทำไปถึง4ประตูด้วยกันนะครับผมว่าแบบว่า
โอ้โห 4 ประตู
เลี้ยงฟิบฟับฟิบฟับยิงเปี้ยงยิงป้างเลยทีเดียวนะแบบซึบาสะยังอายเลยอะซึบาสะอายส่วนปีนี้นะครับผมก็จะมีที่น่าจับตามองครับมีอาจารย์วิรุณของเรานั่นเองนะครับก็เขาว่ากันว่าเนี่ยอาจารย์วิรุณเนี่ย ต้องแบบเอา skill ของเมสซี่กับโรนัลโดมาบวกกันถึงได้อาจารย์วิรุณ
ครับผม
แล้วฝ่ายหญิงนะครับฝ่ายหญิงมีไหมมีมองไหม
มีครับแนะนำครับอาจารย์จันทนาเลยครับผม
อาจารย์จิ๊บของเรานั่นเองนะครับผม
ครับผม
เป็นไงบ้างฝีมือการเล่น
โอ้ยไม่อยากจะคุยครับลีลายิ่งกว่าไมเคิลแจ็คสันเลยครับผม
ไมเคิลจอร์แดนหรือเปล่า
ครับ ครับผมและกิจกรรมในช่วงเย็นจะเริ่มตั้งแต่เวลา 17:30 น.เป็นต้นไปนะครับผมในกิจกรรมมีอะไรบ้างครับพี่เอ๋
อย่างแรกแล้วมีการร่วมสนุก จับของขวัญแลกของขวัญกันของขวัญที่เตรียมมาก็เอามาแลกกันนะครับผมแล้วก็มีการแสดงนะครับผมวงดนตรีจากพี่ๆน้องภาคไฟนะครับผมแล้วก็จะมีการร่วมรับประทานอาหารร่วมกันแต่ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือ
ครับผม The White EE ครับผมเป็นหาดนตรีจริงจากแต่ละชั้นปีครับผม
เรียกได้ว่าแบบโอ้โหโชว์พลังเสียงแต่ละชั้นปีใครมีทีเด็ดส่งมาเลยชั้นปีไหนมีทีเด็ดส่งมาเลย
ครับผม ครับ
นี่ก็อยากจะร่วมเป็นตัวแทนปี3เหมือนกันนะ
ครับลอง test เสียงหน่อยไหมครับ
อายยังเลยอยากฟังปะ
อยากสิครับผม
อายยังเลยอยากร้องแล้วอะ เอาละ
ครับผม
ตั้งใจฟังนะ
คำว่ารักคงยังไม่พอ เธอคงไม่รับฟัง รักคงยังไม่พอ แต่อยากจะขอ ได้พบได้พูดให้เธอเข้าใจ ให้รู้ในใจยังรักเธออยู่ แต่กลัวจะซ้ำเติมทุกข์ให้เธอเจ็บช้ำเพราะรักคงยังไม่ พอ
เป็นยังไงครับนี่มันเสียงแชมป์เลยนะครับ
เวอร์เลยทีเดียว ท้ายนี้ผมก็ขอเชิญชวนพี่ๆเพื่อนๆมาทำบุญภาคไฟในวันที่ 12 มกราคม 2557 นะครับผม
ผมโอกี้โอกี้ครับ
ครับส่วนผมฟลิมฟิมฟิง
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครั
สวัสดีครั
บ
บ
Hey, hey, hey. It's you. Come on in, let's go. Yeah! Let's go! All right, all right, okay.